สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับเช้านี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องสำรวจ หลังพายุถล่มเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง โอ้ย พายุแฮงหลาย ลมแฮงหลายพี่น้อง หลังพายุถล่มเมื่อคืน สิพาพี่น้องมาสำรวจความเสียหาย ว่ามีอะไรบ้าง ไปพี่น้อง พี่มอดมาฮอดเมื่อคืนเนี่ย ฝนก็ตกเลยจ้ะ อื้อหือ พี่น้อง โอ้โห พี่น้อง <coughs> ร่มแต่ปลิวไปไว้ปุ้นจ้ะ ร่มปลิวไปอยู่ปุ้น ร่มกับปลิว เอ้า พี่น้อง โอ้ย ต้นสะเดาหวาน ต้นสะเดาจืดพี่น้อง ป๊าด บ่แม่นต้นน้อยๆ แหมพี่น้อง เบิ่งมันโค่น ลมมาแฮงหลาย โอ้ย ต้นสะเดาจืดเฮ็ดจั่งใดบาดทีเนี่ย ยกขึ้นมันสิติดบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ปลูกกว่าสิใหญ่ สะเดาจืด บ่ขมเลยพี่น้อง สะเดาต้นเนี่ย ห่วย เอา <laughs> พี่น้อง พี่น้องจ๋า เอาให้หัวซะเถอะ เบิ่ง ปลิวมาจั่งใดค่อยมาสุบงาม คันไปทางอื่นคือสิพังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มาสุบง่ามมันต้นไม้พอดี โอ้ย ข้อยเสียดายต้นไม้ข้อย นี่ ไปเบิ่งพี่น้อง มันมีต้นใดเสียหายอีกบ่เนี่ย ไปย่างก่อนบ่เนี่ย หนึ่งต้น โอ้ยเนาะ สะเดา เสียดายเด้ ลมแฮงหลายจ้ะเมื่อคืนเนี่ย ท่านใดอยากฮู้ว่าแฮงบ่แฮงปานใด ไปเบิ่งคลิปในช่องของพ่อมอดเด้อจ้ะ คำมอส ลำเพลินออฟฟิเชียลเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งช่องนั่นเด้อ ไปเบิ่งคลิปอยู่ช่องนั่นเด้อพี่น้อง ลมแฮงหลาย โอ้ย เบิ่ง ต้นไม้ต้นหยังข้อย ไปเบิด ต้นกล้วยก็เพราะต้นกล้วยทั้งตัวพี่น้อง ตกหนักทั้งลมทั้งฝน พี่น้อง คืนเดียว น้ำเต็มสระ โอ้ ตาย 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 ลมคักลมแน่ ป๊าด พี่น้องเบิ่งน้ำเต็ม น้ำเต็มนา แวะเบิ่งเห็ดดูพี่น้อง เห็นเห็ด มีเห็ดบ่ เดี๋ยวสิพาย่างสำรวจเบิ่งอีกอยู่จ้ะ แต่ว่าแวะเบิ่งเห็ดก่อนพี่น้อง มีอยู่จ้ะนะ เหลือดอกหนึ่ง เห็นดอกหนึ่งพี่น้อง จ้ะ โอ้ พี่นะพี่น้อง นั่นเห็ด นี่ก็แม่น นั่นก็แม่น เอา ยังมีเห็ดอยู่ด้วยเนี่ย อยู่นี่อีกสองดอกพี่น้อง จ้ะ ไปสำรวจกันพี่น้องว่ามีต้นใดเสียหายอีกนะ ไปเบิ่งต้นไม้กัน โอ้ย น้ำเต็มไฮ่นา โอ้ พี่น้องค่ะ พะยูงอีกต้นหนึ่งล้มจ้ะ จ้ะ พะยูงอีกต้นหนึ่งล้มพี่น้องเอ้ย ลมมันแฮงหลาย โอ้ คันนากะ โอ้ บ่ย่างไปดอกพี่น้อง รู้แล้วว่าล้มแล้ว เป็นว่าเสียหายสองต้นเนาะพี่น้อง ต้นไม้เตยต้นสะเดาจืดต้นหนึ่ง พะยูงอันนี้อีกต้นหนึ่งจ้ะ โอ้ย ต้นอยู่สายไฟอีกต้นหนึ่งพี่น้องนั่น เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอ็นเกือบล้มจ้ะนั่นนะ ต้นกล้วยก็เพราะต้นกล้วยพี่น้องมันนะ โอ้ย ลมแฮงหลาย ลมแฮงหลายค่ะ เมื่อคืนเนี่ยลมแบบ ลมหนักเท่ากันกับมื้อที่ กับพายุเข้าที่พัดร้านกาแฟเตยพัง ลมหนักพอปานกันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลมหนักหลาย เอาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า เอาความเสียหายหลังพายุเข้าเมื่อคืนนี้ ถล่มเมื่อคืนนี้มาให้พี่น้องเบิ่งว่ามีหยังเสียหายแหน่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า